สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ เห็นแบบนี้เป็นใครไม่ได้ฮะนอกจากหัวหน้าจอยจอมโหดของเราฮะ โหดมันฮาของเราครับ ยังอยู่ที่เดิมนะ บ่อที่ว่าเจาะให้ถึงนรกไปเลยอะ เดี๋ยวมาดูสภาพบ่อก่อน โอ้ย แกกำลังจะ ถากชั้นนี้ออกฮะ เพื่อว่าตัวเองจะลงไปข้างล่าง ไปล้วงเอาดินให้มันเสมอกันฮะที่ก้นบ่อที่ขุดเอาไว้อะ สภาพก็ จะคับแคบหน่อยนะ นี่คันเจ้าเหลืองอลามนี่ต้องคอย หลบด้านข้าง ให้คันนี้ออกมาฮะ อ้าวบีบแต่แล้วบีบแต่แล้ว อ้าว ใครนั่งหน้ารถมาด้วยเนี่ย อ๋อ เทพบุตรฟันหลอ กับ ลูกชายหัวหน้าโจยครับ นี่ ช่วงพักหลังนี่มา ทำงานกับพ่อตลอดเลยนะ ลูกหัวหน้าโจยนี่ สงสัยจะมาฝึกวิชา จากท่านพ่อฮะ ลุงจะจบม.6 นะครับจบปีนี้แหละ หัวหน้าโจยบอกว่าลูกชายผมจบม.6 ปีนี้แหละ แกจะเรียนต่อหรือไม่เรียน ก็ยังไม่รู้ฮะขึ้นอยู่กับลูกชาย จะเลือกเรียนต่อหรือว่า จะมาอยู่กับรถหรือจะตามพ่อหัวหน้าโจ้ยก็บอกว่าเปิดโอกาสให้ลูกครับอิสระให้ได้เลือกที่จะเรียนต่อหรือว่าจะทำงานนะ แต่ช่วงเนี้ย มากับพ่อบ่อย เมื่อกี้ก็ผมว่าเอ๊ะ ทำไมออกรถแบบนั้นอ๋อกำลังหัดครับกำลังหัดครับ สงสัยจะเรียนวิชาเหมือนพ่อมั้งเอาทุกอย่างเลยแมคโครหกล้อรถไถรถเกรดเอาหมด ขับให้เป็นให้หมดทุกอย่างฮะ ดินดูอย่างนี้ยังเหลืออีกเยอะนะฮะ ไม่ใช่ว่าดูเหลือแค่นี้เองจะหมดแล้วเหลืออีกเยอะนะ นี่ จะเปิดทางให้ตัวเองลงไปข้างล่างครับให้เจ้าปีศาจลงไปข้างล่างไปล้วงเอาระดับความลึก ให้เสมอก้นบ่อออกมาฮะทีนี้มันเริ่มแคบแล้วไง เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ลงไป น่าจะไม่เกินอีกคนละรอบสองรอบหรอก ตักนะตักใส่หกล้อดั้มน่าจะไม่เกินคนละสองรอบหรอกเดี๋ยวก็เจ้าปีศาจก็ลงไปข้างล่างครับ ไปล้วงเอาความลึก ระดับเดิมมา แน่ ไม่ใช่ว่าจะเดินลงไปเลย ทำทางไว้แล้วทำทางไว้แล้ว สงสัยจะเดินลงไปข้างล่างแล้วฮะ หกล้อดั้มก็เช่นเคยนะครับวิ่งกัน3คัน มีแต่รถบริษัท วิ่งกัน3คันครับ ไปเรื่อยๆฮะ งานไปได้ไปเรื่อยๆฮะ อ่ะเดินลงไปละ มุงกี่คำหน่อยมุงกี่คำหน่อยอย่าน่าจะขมำ นี่เดินลงไปแล้วครับ ไปยืนจุดเดิมที่เดิมครับ ลูกพี่ นึกว่าจะไม่มีที่กันรถไหล ถ้าไม่มีนี่มีสิทธิ์ไหลลงมาทับได้เลยนะ นี่ ต้องกั้นไว้ก่อนครับกั้นไว้ก่อนอันตรายฮะ โอ้ดินดานี่แห้งร่วนดีจริงๆฮะ ร่วนเลยฮะยังกับดินยังกับหน้าดินเลย แน่ มีการเอาใบมีด เขามีแต่ถูเข้ามาข้างหน้า นี่ถูออกด้านออกถูออกข้างนอกฮะเนี่ยดันไปข้างนอกฮะ เขามีแต่ดึงเข้าหาตัวเองฮะนี่ ปัดออกข้างนอกเลย ดีฮะโชว์ฮะ โชว์ปัดข้างนอกครับ นี่ธรรมดานี่ต้องดึงมาอย่างนี้นะ ปัดปีกครับ มาก็มาพร้อมกันนี่แหละ ออกไปพร้อมกันครับ พอออกไปแล้วทีนี้ก็นั่งเหงาเลย รอนานเลยฮะ กว่าจะมาแต่ละรอบหกล้อดั้ม อ่ะถอยมาถอยมา ผมนึกสภาพเนาะตอนเก็บบ่อนี่ หน้าจะไม่ทิ่มดิ่งเลย เจ้าปีศาจนี่จะไม่ยืนแบบ หน้าแบบ ทิ่มลงไปเลยครับ ตอนเก็บก้นบ่อนะ ตอนเก็บบ่อแหละตอนท้ายสุดแหละเดี๋ยวตอนนั้นผมจะพามาดูฮะ ถ้าคนขับนี่หัวใจจะวายเลยนะ หน้านี่จะมุดลงไปเลย ตอนเก็บ ก้นบ่อนะเก็บบ่อฮะช่วงนั้นอ่ะ โอ้ เริ่มเป็นหินแล้วนะ สีแดงๆอ่ะ เป็นดินตับครับ เป็นก้อนดินตับ ดานล้วนครับล้วนเลยฮะโอ้โห ยังกันหน้าดินเลยฮะ อ่ะพอแล้วพอแล้ว อ่ะชูรอเหมือนเดิมครับ อ่ะงวดนี้ไม่ชูรอครับเอาวางไว้นึกว่าจะชูรอฮะ ถ้าชูนี่นานเลยฮะ กว่าจะมาฮะ เดินลงมาคุยกับผมแหละ นี่จำได้ไหมวันนั้นครับ ลงทุนวิทน้ำครับ เกือบประมาณครึ่งชั่วโมงนะเท่าที่ผมจับเวลาได้นะ วิทน้ำในบ่อเนี้ยจนแห้งเลยนะนี่น้ำมันซึมออกมาซึมจากขี้โคลนมาแล้วก็ได้ปลายี่สก ตัวละเกือบ2 โลเลยวันนั้น ลงทุนจริงๆคนอะไรไม่รู้ <laughs> มีความมานะที่ต่างหากนะ วิทน้ำอ่ะ รอยสภาพนี่ ยังมีเตา มีกองฟืนให้เห็นเลย ให้เห็นเลยฮะ ได้ปลาเข้าไปหลายตัวเลยวันนั้น คนจับปลานี่ต้องขอบคุณหัวหน้าจร๊ยเลยนะ โอ้โห แบ่งปลาให้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องถาม วันนั้นเขาแบ่งปลาให้กินเปล่า เออ ดี ยังมีน้ำใจ นึกว่าวิทน้ำให้ ไม่มีปลาไปให้
เขาให้อยู่
ให้อยู่ใช่ไหม
ตัวใหญ่
ให้ตัวใหญ่ใช่ไหม นึกว่าไม่ได้แบ่งปันกันเลย
เหลือเยอะ
ฮะ
เหลือ จำไม่หมดหรอกดูอ่ะบน
โอ้ขี้โคลนมันหนาโพด ขี้โคลนมันหนา
เดี๋ยววันไหนต้มก่อน ปักต้มกินเที่ยง
นี่นะ ถ้าจะเอาก็เอาได้อยู่ใช่ไหม
เหลือตัวใหญ่หลายตัวอยู่ปลาดุก
ถ้ามันมีที่ช็อตเนาะ แต่ขี้โคลนมันหนาจริงแหละ เอากันไม่หมด ไม่มีอุปกรณ์ตัวช่วย ปลาก็เลยยังเอาไม่หมด อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ